สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินมานั่งทำงานอีกแล้วนะจ๊ะ ยายพินนั่งทำงานยันมืดทุกวันเนาะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นหน้ายายพินกันไหม เห็นหน้ายายพินกันไหมเดี๋ยวขึ้นหน้าอีกนิดเดี๋ยวไม่เห็นหน้ายายพินเนาะมา นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูอันนี้นะ ยายพินเปลี่ยนดินบอนเปลี่ยนบอนเปลี่ยนกระถางบอนเนาะ ตอนเนี้ยฝนมันตกแล้วจ้ะฝนเริ่มตกแล้วนะเป็นโชคดีของคนปลูกบอนสีนะจ๊ะ รีบเปลี่ยนดินรีบอัพกระถางนะจ๊ะรีบทำบอนกอจ้ะ รีบทำบอนกอกันนะจ๊ะ ยายพินก็ทำคลิปแบบไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่เนาะ อันนี้เพื่อว่ามา ทำคลิปตอนที่ว่ายายพินทำงานเพื่อนๆจะได้รู้หลักการทำงานของยายพินด้วยเนาะ ได้รู้หลักการการทำงานของยายพินนะจ๊ะ ตอนนี้ยายพินเริ่มอัพกระถางบอนสีแล้วนะเห็นไหม บอนอะ บอนเริ่มถูกมีแต่คนบอกว่าบอนสีถูกใช่ไหมถ้าบอนถูกเราอย่าไปขายบอนเล็กจ้ะเราจะขาดทุนจ้ะให้เราอัพกระถางทำฟอร์มกอจ้ะ จากต้นเล็กๆกัน1 ปีเราก็ได้นะเท่านี้จ้ะ1 ปีเราได้เท่านี้นะจ๊ะจากบอนต้นเดียวอ่ะ เนี่ยจ้ะ พอได้เท่านี้ปุ๊บเราอัพกระถางใหญ่ๆเนี่ยเป็นพรมพุ่มสวยเลยใช่ไหม เนี่ยจ้ะ อันนี้หัวผ่าเมื่อปีที่แล้วหนุมานอมพาจ้ะ ถ้าเราขายแบบนี้ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยได้ราคาใช่ไหมให้เราอัพกระถางเพิ่มดินเพิ่มอะไรเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวบอนเขาก็จะใหญ่เองเราก็จะได้ราคาเองจ้ะ เนี่ย อันนี้ปลาวุ้นจิ้น สีสันสวยงามใช่ไหม เนี่ย ปลาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าชวดจันเจ้าชอบกินโอเล่ยายพินก็เลยอยากจะบอกพ่อจ๋าแม่จ๋าว่าถ้าใครมีบอนสีอ่ะตอนนี้เริ่มเปลี่ยนกระถางได้แล้วจ้ะ หนุมานอมพระพาเนี่ย ปีหนึ่งน่ะเราก็จะได้2 หน่อแบบเนี้ยอ๋อหน่อที่3มาแล้วเนี่ยเห็นไหม หัวเขาก็ใหญ่อยู่แต่ถ้าเกิดเราปล่อยดินแน่นอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราอัพกระถางเปลี่ยนดินน่ะ เนี่ยถ้าอย่างนี้คือต้องเปลี่ยนแล้วดินมันยุบนะจ๊ะเนี่ย ถ้าดินมีสภาพอย่างนี้ต้องเปลี่ยนจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเปลี่ยนเลยจ้ะไม่ต้องรอ ดูนะ อันนี้ยายพินซื้อจอมมานะ ซื้อจอมมา 3,000 กว่าบาท จอมเขาตัดมาน้อยเดียวตอนนั้นยายพินไม่รู้ไง อันนี้คือหัวขนาดเนี้ยถ้าเราผ่าก็ผ่าได้นะจ๊ะถ้าเราไม่ผ่าหัวก็จะเสียนะอันนี้ปลาวุ้นจิ้นเห็นไหมดูหัวไหมใหญ่ไหม หัวเนี้ยยายพินซื้อมาแพงอยู่นะเห็นไหม นี่ยายพินจะมาเปลี่ยนดินนะไม่ผ่านะ เก็บ บอนพวกนี้พอเราอัพกระถางเปลี่ยนกระถางแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นจ้ะ เพราะว่าดินมันแน่นเกินเห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ทำให้บอนไม่ต้องไปห่วงนะใบจะเสียไม่เสียเนี่ย ให้อย่างนี้เลยจ้ะให้อย่างนี้เลยแล้วเราค่อยเปลี่ยน เศษน้อยนึง ฝากไว้กับกระถางนี้ และดินพวกนี้เอาไปไหนดินที่เราเก็บอย่าไปไหนเอาตากแดดจ้ะ ตากแดดเลยตากแดดเอาไว้ใช้ใหม่ได้จ้ะ และที่ยายพินเอามาดูให้ดูวันเนี้ย อีนี้ไอ้นี่นะยายพินได้มาในนามพญาขอมนะถ้าใครสนใจทักมานะจ๊ะ ยายพินแบ่งปันอยู่ที่200 บาทรวมส่งจ้ะต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะจ๊ะ อันนี้คือบอนนอกตู้นะไม่ใช่บอนในตู้นะถ้าบอนในตู้จะใหญ่กันนี่จ้ะ ไม้ยายพินจะอยู่นอกตู้แบบเนี้ยสมอสแมแบบเนี้ยแต่แข็งแรงนะจ๊ะหัวใหญ่นะ หรือหัวให้ดูได้เลยจ้ะ ที่ยายพินจะเอามาให้ดูนี่คือว่าวันนี้ยายพินจะมาอวดอันเนี้ย ขันหมากเศรษฐีเนี่ยมันเป็นเพี้ยแบบนี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมเนี่ยเพี้ยแบบนี้เนี่ยขาวๆใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ขาวๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆอันนี้เลยจ้ะ อันนี้ได้ผลนะจ๊ะได้ผลนะจ๊ะ อันนี้น้ำจ้ะ และอันนี้ขี้เถ้าขี้เถ้าหุงข้าวนะจ๊ะ ละลายน้ำไว้อย่างนี้เลยจ้ะ แล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ย ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วล้างน้ำให้สะอาดแต่นี่แค่แล้ว แค่นี้แหละ และที่เหลือก็ล้างให้สะอาดเลยเปลี่ยนดินเลยจ้ะ เปลี่ยนดินแล้วปลูกใหม่เลยจ้ะอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกไอ้นี่ไม่ใช่ขันหมากอันนี้เขาเรียกโพมงคลจ้ะ ถ้าขันหมากเศรษฐีจะสวยกันนี่นี่โพมงคล ทำแบบนี้แล้วเปลี่ยนดินเลยจ้ะ แค่นี้แหละที่ยายพินจะมาบอกพ่อจ๋าแม่จ๋า และนี่ว่านมหานิยมเนาะถ้าใครสนใจอยากได้ไปทำพันธุ์นะจ๊ะ200 เอ้ย150 บาทรวมส่งจ้ะเมตตามหานิยมจ้ะ อันนี้เป็นว่านมงคลที่ยายพินปลูกอยู่เนาะ ยายพินปลูกไม้ทุกอย่างจ้ะไม้ทุกอย่างไม้ทุกหน้า ขอให้มี จ้ะ หันหน้าคุยกับยายพินเนาะ ยายพินปลูกไม้ทุกอย่างปลูกไม้ทุกหน้า ไม่ได้เป็นแต่บอนสีนะจ๊ะไม้มงคลทุกตัวยายพินปลูกหมดจ้ะ ใช้กล้องหลังมันจะชัดฝ่าเนาะ
เพียน
จ๋า อะไรลูกโอ้โหป้าพินทับอะไรเนี่ยเดี๋ยวทับปลาวุ้นจิ้นป้าพิน
หนูโกรธแม่เดี๋ยวหนูโกรธแม่แล้วน่ะ
ทำไมล่ะลูกมา
ก็แม่หนูบอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวยายพินขอจบไลฟ์ก่อนนะหลานมาหาเนี่ยแต่อันนี้ยายพินมีอันนี้นะจ๊ะเนี่ย มีแบ่งอยู่ ลูกเหมือนทศหน้าตาเหมือนทศกัณฐ์นะแต่เป็นบอนกาบนะ200 บาทรวมส่งนะถ้าใครอยากได้สนใจทักมานะจ๊ะ สวยๆจ้ะสวยๆตาป้าพินมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย จ้ะ ถ้าใครสนใจทักมานะจ๊ะสวยๆแบบเนี้ย อันนี้เป็นลูกไม้นะแต่สวยมากมีหน่อหมดแล้วนะจ๊ะมีหน่อหมดแล้วจ้ะ มา ถ้าไงเดี๋ยวยายพินขอ จบไลฟ์ก่อนเพราะว่าหลานยายพินมาหลานยายพินมาคุยด้วย
หนูมากเลย
หลานยายพินเสียใจ
แม่หนู
มันยังไง
จบหรือยัง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวป้าพินโชว์ไอ้นี่อีกต้นหนึ่งปะปึ๊บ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 เนี่ย เห็นไหม สวยงามไหมจ๊ะ ถ้าสวยงามใครสนใจอยากได้ทักมานะจ๊ะแบบเนี้ยทักมานะจ๊ะ ถึงบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคนปลูกบอนสีที่จะทำบอนกอนะอากาศให้มากเลยเอื้ออำนวยแต่แถวบ้านยายพินฝนเพิ่งตกนะ เห็นไหม สวยมากเลยเห็นไหมล่ะเดี๋ยวยายพินถ่ายหน้าปกคลิปก่อนนะ เห็นไหมสวยมากเลยทักกันมานะจ๊ะ ปลาวุ้นจิ้นยายพินก็มีแบ่งนะ ปลาวุ้นจิ้นมีต้นหนึ่งแต่ยายพินแบ่งอยู่ที่300 บาทนะเพราะว่าต้นมันใหญ่มีหน่อด้วย ถ้าใครสนใจก็ทักมานะจ๊ะ มา นี่จ้ะปลาวุ้นจิ้น ปลาวุ้นจิ้นยายพินเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอันนี้ไปนะ เนี่ย แต่ยายพินจะแบ่งอยู่ที่300 บาทนะปลาวุ้นจิ้นต้นนี้เพราะว่ามีต้นแม่แล้วก็มีต้นลูกด้วยนะ สวยจริงจ้ะ เห็นไหม มาเดี๋ยวคุยกับหลานก่อนนะจ๊ะ